สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เราเริ่มนะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์7เหรียญนะคะ ช่วงนี้การเงินรอบคอบนะคะ หรือบางคนเขาเรียกว่าทำบัญชีนะคะ รายรับรายจ่ายนะคะ ค่อนข้างละเอียดนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่ากำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ที่ตัวเองกำลังหามาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Hermit นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักช่วงนี้นะคะ มีอะไรให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะนะบางคนก็เรียกว่ามีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปขอพรไปปฏิบัติธรรมนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์จิตใจดีงามนะคะ บางคนก็ชอบช่วยเหลือสังคมนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ด้านของการงานนะคะ ยังแจมตลาดได้อยู่นะคะ ยังมีชื่อเสียงนะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะพวกช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะ งานทางด้านที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงยังโดดเด่นอยู่นะคะ ผู้หญิงมักจะเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะนะคะ6ไม้เท้านะคะ การงานเรียกว่ายังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ถึงจะไม่หวือหวาสักเสียทีเดียวนะคะ แต่ก็ยังพอไปได้อยู่ หรือว่าใครที่รองานช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี ประสบผลสำเร็จได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่ เป็นโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานซะมากนะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะ ใครเดินทางไปวัดสามารถเสี่ยงเซียมซีนะคะ แล้วก็เอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคได้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข7 9 2 6 นะคะ 7 9 2 6 นะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ2ถ้วย คนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับความรักนะคะความผูกพันนะคะบางคนมีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ๆหรือว่าเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะโดยเฉพาะคนโสดนะคะบางคนก็เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะ1ไม้เท้านะคะมีดวงด้านของการงานโดดเด่นนะคะมีโอกาสเริ่มงานใหม่ทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าใครที่กำลังมองถึงการหางานอยู่นะคะการสมัครไว้ก่อนหน้านี้หรือว่าการสอบการแข่งขันนะคะการรอคอยงานก็จะได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะ1ดาบนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะช่วงนี้นะคะบางคนถึงขั้นมีดวงเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะการเงินยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะนะการเงินเขาเรียกว่ายังไม่ขาดมือนะคะยังมีเข้ามาให้เราได้ใช้ได้จ่ายอยู่นะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะบุตรหลานบริวารจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข2110นะคะ2110นะคะ ต่อไปคนวัน อังคาร คนวันอังคารนะคะ5ดาบ5ดาบขึ้นมาเป็น center นะคะเขาเรียกว่าวันนี้นะคะการงานลำแข้งลำขานะคะหรือใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะการงานวันนี้อาจจะเหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานนะคะบางคนมักจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมได้นะคะวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะมีอะไรก็ขอให้เรา เงียบๆนะคะและทุกอย่างมันก็มีโอกาสผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะช่วงนี้มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะคนวันอังคาร ให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเงินหรือว่าจะเป็นทางด้านของการช่วยเหลือสิ่งต่างๆนะคะคำปรึกษานะคะก็ได้นะคะนะเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่สามารถช่วยได้นะคะ Wheel of Fortune นะคะแต่คุณก็จะมีความโชคดีนะคะ เขาเรียกก็จะมีความ มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะมีโอกาสได้เงินเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะบางคน เรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้นะคะใครที่ ซื้อขายแลกเปลี่ยนพวกกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีหรือบางคนนะคะอาจจะมรดกก็ได้นะคะจากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่าเกี่ยวข้องกับที่ดินนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหานั่นเองนะคะ10เหรียญการเงินดีมากนะคะ นะ เขาเรียกว่ามีโอกาสได้รับ ข่าวดีนะคะก้อนเงินก้อนใหญ่นะคะนะการค้าการขายวันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาก็จะมียอดเงินเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรัก ก็มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะพักผ่อนร่วมกันนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะมีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแนะนำก็ได้นะคะชักจูงให้รู้จักก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะโชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะรวมทั้งเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24มีเลข5000นะคะ5000นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะก้าวไม้เท้านะคะวันนี้งานเหนื่อยๆบางคนเหนื่อยๆกับงานหรือว่างานเยอะนะคะงานมากนะคะบางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบหรือบางคนทำไปบ่นไปก็ได้ด้วยนะคะนะบางคนเรียกว่ายังรักยังหวงแหนในเรื่องของการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ1เหรียญเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะหรือบางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะนะบางคนก็เรียกว่ามีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนได้เลยนะคะหรือว่าคนดวงเฮงเขาเรียกว่ามีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดี นะคะอะไรมาให้นะคะบางคนอยู่บ้านเฉยๆก็ยังมีคนเอาโน่นเอานี่มาฝากได้เลยนะคะเพราะว่าความดวงเฮงนะคะ วันนี้การค้าการขายนะคะ นะก็จะมียอดขายดีหรือว่าการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะการงานมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งมีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนก็ได้ด้วยนะคะ นะใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ สี่ไม้เท้านะคะโชคดีนะคะในเรื่องของการงานนะคะโชคดีในเรื่องของ การเงินนะคะ ส่วนทางด้านของความรักมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ บางคนนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ด้วยมีบุตรหลานบริวารแบบกระทันหันได้นะคะนะโชคลาภบางคนอาจจะมาในรูปแบบบุตรหลานบริวารก็ได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข9164นะคะ9164นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ อัศวินถ้วยนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสเขาเรียกว่า จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะในเรื่องของการงานนะคะวันนี้ก็จะมีลูกค้านะคะเข้ามาอุดหนุนนะคะโดยเฉพาะเพื่อนนะคะหมู่เพื่อนหมู่ญาตินะคะลูกค้าเก่าๆนะคะนะลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะเรียกว่าเพื่อนๆจะชอบเข้ามาให้กำลังใจนะคะอุดหนุนในเรื่องของธุรกิจนะคะก็ได้ด้วยนะคะ Justice นะคะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการมีโอกาสไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนวันพฤหัสจะทำอะไรช่วงนี้นะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่า ทำอะไรแล้วต้องทำให้ได้นะคะต้องทำให้สำเร็จราชิเจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ใครรองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานนะคะการเริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะธุรกิจเรียกว่ายัง พอมีโอกาสยังไปได้อยู่มีโอกาสเริ่มงานนะคะใครบางคนก็เรียกว่าการทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคนะคะส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0100นะคะ0100นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ สเตรนนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ ถึก อึดอดทนนะคะในเรื่องของหน้าที่ของการงานนะคะหรือสิ่งต่างๆนะคะนะงานใหญ่งานเหนื่อยงานหนักคนวันศุกร์นะคะเอารอดนะคะขอให้มีงานเถอะนะคะคุณรับผิดชอบได้หมดอยู่แล้วนะคะนะหรือเรียกว่าวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนวันศุกร์ ช่วงนี้นะคะค่อนข้างจะแข็งๆนะคะนะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะหวานก็ได้นะคะโดยเฉพาะกับคนรักนะคะนะก็ต้องลดลงมานะคะนะเอาอกเอาใจคนรักหน่อยนะคะ อัศวินดาบนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้อัศวินดาบ The Strength นะคะเขาเรียกว่าอึดนะคะในเรื่องของการงานนะคะมากเลยนะคะบางคนทำงานที่แข่งกับเวลานะคะรีบไปรีบกลับนะคะทำงานแบบเร่งรีบก็ได้นะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการทหารตำรวจนะคะงานทางด้านประเภทนี้นะคะเขาเรียกว่าลุยนะคะงานเยอะนะคะโดนความสั่งแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะ5ดาบนะคะนะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้นะคะเราอาจจะเหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะบางคนความคิดเห็นที่สวนทางกันได้นะคะนะเขาเรียกว่าโดนขัดแข้งขัดขานะคะจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมแต่คนวันศุกร์นะคะ ไม่เขาเรียกว่าไม่ยอมใครอยู่แล้วนะคะนะช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่แกร่งนะคะ นะเป็นคนที่ว่าค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เราจะต้องชนะอยู่เสมอนะคะในความคิดของคนศุกร์นะคะ ก็ เรียกว่าต้องลดลงมานะคะความใจร้อนนะคะความคิดที่บางคนคิดความคิดของตัวเองต้องเป็นที่หนึ่งต้องเป็นใหญ่นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะการงานยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ ใครรองานก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะการเงินยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่รายจ่ายมันก็เยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาแต่คุณก็เอาตัวรอดได้ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24นะคะมีเลข6050นะคะ6050นะคะ คนวันเสาร์ <coughs> คนวันเสาร์นะคะสี่ดาบนะคะ รอเวลานะคะรอจังหวะหรือว่ารอบางสิ่งบางอย่างนะคะช่วงนี้นะคะถ้าในเรื่องของการงานเขาเรียกว่า วันนี้นะคะลำแข้งลำขานะคะ อาจจะเหนื่อยนะวันนี้นะคะการงานนะคะเรียกว่าต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ แต่คุณก็ดวงเฮงอยู่นะหนึ่งเหรียญเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีมาให้บางคนมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะนะเงินแบ่งสรรปันส่วนก็ได้บางคนมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะช่วงนี้นะคะมาเก็บมากักมาตุนจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาจะค้าจะขายนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะวันนี้โอกาสดีนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการเงิน <coughs> หรือว่าใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานดวงดีนะคนวันเสาร์นะคะเดอะซันหนึ่งเหรียญนะคะเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะ เสี่ยงเขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภดวงของคุณกำลังจะมีความโชคดีนะคะ มีโอกาสได้งานแบบกระทันหันมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งแบบกระทันหันนะคะบางคนได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งดีๆนะคะการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะดีหมดเลยนะคะ นะคนวันเสาร์ก็เรียกว่าดวงโดดเด่นนะคะ โอ้โหดวงดีมากเลยคนเสาร์ คิงเหรียญคิงเหรียญไพ่เงินใหญ่นะคะคิงเหรียญหนึ่งเหรียญเดอะซันนะคะอย่าลืมเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะนะคนวันเสาร์ไม่รู้จะไป ถูก มีโชคมีลาภนะคะวันไหนตอนไหนนะคะ หมอกานต์ ว่าคนวันเสาร์ดวงดีมากนะคะ บางคนนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้นะคะ จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะกู้แบงก์กู้ธนาคารประสบผลสำเร็จนะคะนะการค้าการขายนะคะก็จะอาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะหรือว่าพวกอสังหาก็อาจจะมีนายทุนใหญ่เข้ามานะคะได้ด้วยนะคะมองโดยรวมแล้วดีมากนะคะสี่ดาบรอเวลารอจังหวะนะคะรอโอกาสนั่นเองนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วหรือกำลังคบหาดูใจกันอยู่บางคนมีโอกาสได้เงินสินสอด นะคะมีโอกาสแต่งงานแบบกระทันหันได้มีโอกาสจดทะเบียนแบบกระทันหันได้บางคนมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วก็จะมีบุตรหลานบริวารนะคะแบบกระทันหันเลยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดก็จะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ นะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนสวยเป็นคนหล่อยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีก็ได้แต่ที่สำคัญก็คือเป็นคนค่อนข้างจะมีเงินมีฐานะนะคะ ขอให้เป็นไปตามไพ่ที่ขึ้นมาแล้วกันวันนี้คนวันเสาร์ไพ่สวยมากนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจาก บ้านเลขที่แล้วก็ เลขสมุดเงินเก็บธนาคารนะคะจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 4190 นะคะ 4190 นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ